เมื่อวานถามหานะ
ไปแล้วฟินฟินแล้วตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วไปอวดผู้กำกับก่อน
เอาให้หมดตั้งกองถ่าย
ผู้กำกับคะพระเอกเขาซื้อให้หนูแล้วค่ะ
โอ้ย นี่ หลังจากที่ปีหนึ่งไม่ซื้อให้เนี่ย รอบนี้มาทีสี่เลย โอ้โห
เอาให้ผู้กำกับด้วยหนึ่งแก้ว
ฮะ
มีลูกหรือ
ให้ดูหรือว่าให้ดื่ม
ให้ดื่ม
โอ้โหได้ที่สองด้วย
เบส
อะไร
ดูเอง
มึงแกล้งหรือเปล่า
ดูเอง เร็ว
อย่าให้ความหวังนะ ถ้าเปิดมาไม่ใช่กูงอนนะ เขาจะซวยนะ
ๆเอาเปิดเลย ใช่เปล่า
มันไม่ใช่แฟนคลับเบอร์หนึ่งไงขอดูอีกแก้วก่อน
ทำไม
พี่หนูได้โกโก้แล้วเว้ย